Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานเนาะกับการรีวิวหนังสือ Atomic Habits ฉบับการ์ตูนญี่ปุ่น เคยเล่าไปเมื่อวานแล้วนะครับว่าหนังสือ Atomic Habits เนี่ยเคยรีวิวไปแล้ว แต่มันหลายปีละ ตอนนั้นหนังสือออกมาใหม่ๆด้วยนะครับ ก็รีวิวไว้ 3 ตอนจำได้ใกล้ๆปีใหม่ ถ้าจำไม่ผิด 2018 นะครับหรือต้นปีอะไรประมาณนี้ คราวนี้มันออกหนังสือฉบับการ์ตูนญี่ปุ่นมาตอนแรกคิดว่าซ้ำแต่ว่ามันก็จริงๆเนื้อหามันซ้ำแหละแต่ว่า คำว่าเนื้อหาหมายถึงแก่นของมันน่ะ message หรือว่า ข้อมูลที่เขานำเสนอแต่ว่ามันคนละแบบกันคือการ์ตูนมันมีเรื่องเล่า ซึ่งผมว่าทำให้เราเข้าใจกฎต่างๆ หรือข้อแนะนำต่างๆ ได้ดีกว่านะครับสำหรับคนไม่ชอบอ่านหนังสือเล่มแบบละเอียดหนาๆอะไรเงี้ยก็ดีนะครับ ผมก็อ่านแนวการ์ตูนมาแล้ว แล้วก็ถือโอกาสมารีวิวให้ฟัง เมื่อวานรีวิวข้อคิดไป 19 ข้อนะ คราวนี้มาต่อที่เหลือเนาะวันนี้น่าจะจบ ข้อ 20 ครับ อยากสร้างนิสัยที่ดีเนี่ยเราต้องให้สิ่งนั้นสามารถทำได้ง่าย อยากเลิกนิสัยใดให้ทำสิ่งนั้นทำได้ยาก ง่ายๆครับ สมมุติ อยากอ่านหนังสือ ทำให้มันง่ายเพราะทำยังไง เอาหนังสือออกจากตู้มาก่อนเลย ไม่ใช่จะอ่านเนี่ยต้องไปหาหนังสืออยู่ที่ไหนนะอะไรเงี้ยเราจะท้อแล้วเราจะไม่หา อยากกินของมีสุขภาพของเขาเรียกว่า healthy food อาหารที่ดีต่อสุขภาพ ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้เลย มันง่าย อยากกินเมื่อไหร่หยิบปุ๊บ หรือวางไว้ในโถเลย อะไรก็ตามที่กินแล้วดีกับสุขภาพเราอะวางไว้บนโต๊ะเลย ให้มันแบบไม่ใช่แบบจะกินอาหารมีสุขภาพดี เดี๋ยวต้องขับรถไป 3 กิโลไปซื้อมาก่อนอะไรเงี้ย อย่างนั้นมันยาก ตรงข้ามเนาะ อยากเลิกนิสัยไหนทำให้เรื่องให้สิ่งนั้นยาก สมมุติว่าคุณเป็นคนที่ ชอบดูทีวีติดซีรีส์เกินไปนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่ากลับมาบ้านเนี่ยแทนที่จะอ่านหนังสือหรือ spend time กับครอบครัวเนี่ย มานั่งดูซีรีส์อยู่ได้ สมมุตินะอันนี้แค่ยกตัวอย่าง เขาบอกว่าเอารีโมทไปเก็บชั้น2ให้หนักกว่านั้นอีก ถอดถ่านออกด้วย แล้วเอาถ่านโยนทิ้ง แปลว่าอะไรคุณจะดูซีรีส์ก็ได้นะ คุณต้องขับรถไปเซเว่นไปซื้อถ่าน แล้วมาใส่รีโมทแล้วค่อยดูอ่ะอย่างเงี้ยคุณจะเลิกได้ เพราะว่ามันดูแล้วเฮ้ยไม่ดูก็ได้วะเพราะว่าดูจะเหนื่อย เนาะ อาหาร ถ้าคุณอยากเลิกกิน junk food คุณอย่าซื้อเข้าบ้าน ให้มันแบบ ต้องแบบอยากกินแล้วต้องขับรถไปซื้อเซเว่นหรือซื้อที่อื่นก็ได้นะ มันต้องเหนื่อยอะ่ะ เราจะเลิกได้นะครับ หลักการมีแค่นั้นเนาะ21 อยากเริ่มนิสัยใหม่ๆ ให้ตั้งใจว่าเราจะเริ่มต้นโดยใช้เวลา 2 นาที วิ่งเงี้ย คุณอยากจะมีนิสัยการวิ่งออกกำลังกายเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าวันนี้จะต้องวิ่ง 10 โลคุณจะท้อครับ แล้วคุณจะไม่วิ่ง ตั้งใจเลย วันนี้วิ่ง 2 นาทีก่อน จริงๆมันมีหลักการอันนี้หนังสือเล่มหนึ่งเลยนะ ชื่อ Mini Habit นะ ที่เขาบอกว่าให้เริ่มง่ายๆ พอเราคิดว่า เอ้ย 2 นาทียังวิ่งได้ใครก็วิ่งได้ใช่ไหมเชื่อเหอะ ร้อยละ 99.99 นะ คุณออกไปวิ่ง 2 นาทีคุณไม่กลับบ้านหรอก คุณจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆ มันเหมือนปลดล็อกอะถ้าเกิดคุณไปตั้งเป้าซะยากเลยอะมันจะทำให้คุณไม่ขยับตั้งแต่แรก ตั้งเป้าง่ายๆ เขียนหนังสือเหมือนกันเนาะ โอ้ย วันนี้ก็เขียนให้ได้ 5 บท คุณจะไม่เขียนแล้วคุณจะรู้สึกเหนื่อย ถ้าไม่ใช่นิสัยนะ อย่างผมอะผมเขียนอยู่แล้วผมชอบ แต่ถ้ายังไม่ใช่นิสัยเนี่ยคุณจะรู้สึกเหนื่อย วันนี้ขอเขียนแค่ย่อหน้าเดียว ถ้าย่อหน้าเดียวรู้สึกยังเหนื่อยอยู่ เขียนแค่บรรทัดเดียว แล้วคุณจะลุกขึ้นมาทำสิ่งพวกนี้ แล้วเชื่อเหอะบรรทัดหนึ่งคุณไม่หยุดหรอก คุณเขียนอาจจะได้หลายหน้าด้วย แต่อีกวันหนึ่งอย่าไปคิดว่าจะทำหลายหน้าเนาะ เอาแค่แบบบรรทัดเดียวบรรทัดเดียวเงี้ยทุกวัน แต่สุดท้ายเนี่ยคุณจะได้ทำเกินบรรทัดแน่ๆในแต่ละวัน แล้วหนังสือเราจะเสร็จในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการอันหนึ่งที่ผมก็ใช้ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ แล้วมัน work จริงนะครับมาดูข้อคิดข้อถัดไปเนาะข้อ 22 ให้เราสร้างแผนสร้างข้อผูกมัด ข้อผูกมัดยังไงเขาเรียกว่า pre-commitment นะข้อผูกมัดล่วงหน้า เช่นนัดเพื่อนไปทำอะไรที่เป็นนิสัยดีๆด้วยกัน แบบนี้จะช่วยบังคับตัวเราให้ทำตามแผนนั้นได้อ่ะเมื่อกี้ยกตัวอย่างวิ่งเนาะเอเราอยากจะวิ่ง ถ้าตัวเราของตัวเราเองอ่ะเดี๋ยวตี 5เราจะวิ่ง พอตื่นขึ้นมาตี 4:30ง่วงว่ะเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน วันนี้นอนดีกว่าใช่ป่ะเราก็จะไม่วิ่ง แต่ถ้าเกิดคุณนัดเพื่อนไว้อะเฮ้ย เดี๋ยวตี 5:30เจอกันสวนสาธารณะที่นี่นะเว้ย คุณตื่นมาตี 4:30อ่ะ คุณเอาไว้เออไม่ได้เว้ยนัดเพื่อนไว้ แล้วถ้าเกิดเพื่อนไปรอแล้วเราไม่ไปนี่โดนด่าเละเลยนะเว้ยเนี่ยเขาเรียก pre commitment คือสร้างข้อผูกมัดบางเรื่อง มันในต่างประเทศนะเนี่ยผมเล่าให้ฟังอันนึง มันมีเว็บไซต์เลยนะครับ ที่เราสร้าง pre commitment โดยการโอนเงินไปให้เว็บไซต์เนี่ยจำนวนหนึ่งเท่าที่เราอยากจะโอน คราวนี้เราก็จะมีข้อผูกมัดว่าเราจะสัญญาว่าเราจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเราไม่ทำเงินจำนวนนั้นน่ะจะถูกโอนไปยังที่ที่เราไม่อยากให้โอน เช่นโอนไปบริจาคเงินให้สโมสรฟุตบอลที่เราเป็นคู่อริหรือว่าที่เราไม่ชอบเป็นเขาเรียกว่าคู่แข่งคนสำคัญกับทีมที่เราเชียร์สมมติอ่ะไม่สมมติอ่ะผมเชียร์แมนยูเงี้ยแล้วผมบอกผมจะวิ่งทุกวัน แล้วผมก็โอนเงินไป 2,000 บาทนะยกตัวอย่างเนาะ แล้วผมก็เขียน commitment ไว้บอกว่าผมจะวิ่งทุกวันโดยผมจะส่งรูปหรือส่งอะไรไหมเขาดูอะว่า confirm ว่าผมวิ่งทุกวัน ถ้าวันไหนผมไม่ส่งนะ ให้เอาเงินจำนวนนี้โอนเข้าไป บริจาคเงินให้สโมสรลิเวอร์พูลนึกภาพออกปะประมาณนี้ sense ประมาณนี้ ผมจะรู้สึกว่าแบบวันนี้ถ้าไม่วิ่งลิเวอร์พูลมันจะได้เงินผม 2,000 เลยอะอารมณ์คล้ายๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือข้อผูกมัด ซึ่ง เราต้องแบบ เราต้องทำเมื่อวะถ้าไม่ทำมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะ23ครับ เรามีแนวโน้มที่จะทำอะไรซ้ำๆถ้าสิ่งนั้นทำให้เราได้รับความพึงพอใจ วิ่ง ถ้าเราไปวิ่งแล้ว มันแบบอะดรีนาลีนหลั่งเราจำความรู้สึกนั้นได้นะ เราจะทำสิ่งนั้นซ้ำเหมือนตอนนี้ผมไม่ได้อินเรื่องวิ่ง ผมอินเรื่องพิกเกิลบอลเพราะว่าเกือบทุกครั้งเลยนะ ที่ผมไป พิกเกิลบอลไปตี ผมสนุก ผมมีความสุข ผมได้เจอเพื่อน ผมได้คุย เพราะนั้นเนี่ยลองหาเหตุผลที่ทำให้เราพึงพอใจในการทำอะไรสักอย่างเนาะที่เราอยากทำนะครับ ที่เราอยากให้เป็นนิสัยอะเราจะทำซ้ำๆครับ24ครับ เราจะชอบรางวัลที่ได้รับทันทีมากกว่ารางวัลที่เราจะได้รับอนาคต บางคนบอกอาจารย์วิ่งนะ อาจารย์จะสุขภาพดีนะ อันนี้เป็นรางวัลจริง แต่ไม่ใช่วิ่งวันนี้สุขภาพดีทันทีอะ มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยอยากทำออกกำลังกายแล้วอาจารย์จะหุ่นดีเลยนะเอาออกกำลังกายปุ๊บหุ่นดีเลยปะล่ะถ้าหุ่นดีเลยอยากทำทุกวันน่ะแต่มันไม่อะมันออกกำลังกายอาจจะแบบเป็นปีอะกว่าจะหุ่นดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหารางวัลที่มันแบบทันทีอะ ซึ่งถ้าเกิดทำแบบนี้ได้นะ มันจะเกิดผลว่าอาจารย์ทำไงให้หุ่นดีวันเดียว คือถ้าเกิดเรื่องหุ่นดีมันเป็นรางวัลทันทียากคุณก็ต้องหา รางวัลอื่นๆ ที่ มันทำให้คุณรู้สึกดี ผมตอนนั้นนะที่ผม วิ่งทุกวันเนี่ยบางทีผมจะมีการให้รางวัลตัวเอง เช่น เดี๋ยววิ่งแล้วเดี๋ยวผมจะได้กลับไปดูฟุตบอลอะไรเงี้ยมันจะมีพลังเพราะว่ารู้สึกว่าเราจะได้รางวัลทั้งจริงมันไม่เกี่ยวนะไม่วิ่งก็ดูได้ แต่ตรงนี้ผมเพิ่มนิดนึงนะ แต่รางวัลตัวนี้มันต้องไม่ไปขัดกับเป้าหมายเรานะ เช่นวิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันเยอะๆเลย เป็นรางวัล อันนี้มันขัดกับเป้าหมายเนาะเพราะเราต้องการลดน้ำหนักหุ่นดีใช่ป่ะ แล้วคุณไปกินหมูกระทะอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ใช่ไงถึงจะทำให้คุณอยากวิ่งก็ตาม แต่คุณอาจจะกินแล้วได้แคลอรี่มากกว่าที่คุณวิ่งก็ได้ อันนี้ผิดทางรางวัลผิดทางนะครับ ข้อที่ 25 นะครับ พฤติกรรมที่ได้รับรางวัลทันทีจะถูกทำซ้ำในขณะที่พฤติกรรมที่เราลงโทษทันทีจะถูกหลีกเลี่ยง อย่างเมื่อกี้ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณวิ่งแล้วคุณจะ ได้ดูฟุตบอลทันที คุณจะอยากวิ่งทุกวันหรือผมเล่นพิกเกิลบอลทุกวันนี้ที่เล่าอ่ะ มันไปปุ๊บมันมีความสุขทันที มันเจอคือไม่ต้องไปคิดเรื่องลดน้ำหนักอ่ะไปคิดแค่ว่าไปพิกเกิลบอลก็สนุกแล้วอ่ะมันจะถูกทำซ้ำถ้าคุณอยากจะไม่ทำอะไร คุณต้องทำให้มันเกิดการลงโทษทันที แล้วสิ่งนั้นจะถูกหลีกเลี่ยง เพราะนั้นถ้าเกิดคุณไม่อยากกิน junk food คุณต้องคิดว่าการกิน junk food มันจะทำให้เกิดโทษยังไง เมื่อกี้ที่ผมเล่าไอ้เรื่อง pre commitment ก็ส่วนหนึ่งนะ ที่ ถ้าผมไปกิน junk food สมมุติว่าผมไปใช้บริการในเว็บไซต์อันนั้นเนี่ย ผมต้องโอนเงินให้ทีมลิเวอร์พูลตลอดเลยอะ มันลงโทษทันทีไง มันแบบกินปุ๊บโดนโอนเงินปุ๊บกินปุ๊บเงินโอนปุ๊บอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะไม่ทำคือบางคนบอกแล้วเขารู้ได้ไงว่าเรากินนะ พอยคือว่าคุณต้องไปหา สิ่งที่คุณรู้สึก ว่ามันเป็นการทำโทษ ผมไม่ได้ใช้เว็บไซต์นั้นนะนั้นผมแค่ยกตัวอย่าง แต่พอพูดถึงเรื่องกินเนี่ยอย่างตอนคืนนะบางทีอยากกินอยากกิน ผมชอบคิดถึงอะไรรู้ป่ะอันนี้เผื่อเป็นไอเดียนะครับ ความรู้สึกอึดอัดท้อง คือผมจำได้เลยว่าตอนกลางคืนน่ะถ้าเกิดคุณกินดึกอ่ะแล้วคุณจะขึ้นนอนอ่ะมันจะมีความรู้สึกอึดอัดท้องผมเป็นแบบนั้น เพราะมันอิ่มไงมันไม่ควรนะมันไม่ควรกินแล้วก็นอนแบบนั้นน่ะ พอเรานึกถึงพฤติกรรมความรู้สึกแบบนั้นมันเหมือนโดนลงโทษทันทีเนี่ย หลังๆผมไม่เคยกินน้อยอ่ะเป็นว่าอย่าพูดว่าไม่เคยเลย กินกลางคืนเนี่ยน้อยมาก 26 ครับ การติดตามผลของนิสัยจะทำให้เรารู้สึกดี นี่คือเหตุผลที่ผมทำ OKR นะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ย OKR ผมนะถ้าจะไล่นะ ตั้งแต่ ข้อแรกที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของการอ่านหนังสืออันนี้เป็นนิสัยแล้วไม่เป็นไร ข้อ 2 เรื่องเกี่ยวข้องกันเขียนหนังสือนี่เป็นนิสัยแล้วไม่เป็นไรจบ ข้อ 3 4 5เนี่ยเรื่องออกกำลังกาย ผมมีการ track ว่าตอนนี้ออกกี่วัน ตอนแรก ๆ ยังไม่เป็นนิสัยตอนนี้ชักจะเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าออกเกือบทุกวันแล้วนะครับ เรื่องการนอนนอนดีเนี่ยผมพยายามทำให้เป็นนิสัย ทุกเช้าจะขึ้นมาเช็คว่าผมอ่านนั่งสมาธิก่อนอ่านหนังสือเสร็จจะเข้ามาเช็คเรตติ้งการนอนว่าเป็นยังไง วันไหนได้กูได้ excellent ดีใจ เพราะว่าเราติดตามผลได้นับอีก1วันละ ผมจะตั้งจำนวนไว้ว่าปีหนึ่งอ่ะผมจะนอนดี 180 วัน ค่อยๆดูความก้าวหน้ามันรู้สึกดีนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องกินเนี่ย ถ้าวันไหนผมทำ IF สำเร็จ หรือไม่กิน น้ำตาลหรือของหวาน ผมจะนับ 1 นับ 1 นับ 1 การติดตามผลช่วยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเชียร์ลองตั้งในสิ่งที่เราอยากให้เป็นนิสัยและติดตาม 27 อย่าหยุดกลางคันเวลาเราทำนิสัยดีๆใด ๆ ก็ตามครับ ถ้าทำทำให้ตลอด ถ้าต้องหยุดอย่าหยุดเกิน ครั้งที่ 2 รีบกลับมาทำ เช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้ คุณอาจจะอยากที่จะ ออกกำลังกายทำทุกวันครับ แต่ถ้าหยุดวันหนึ่งไม่เป็นไรอย่าไปโทษตัวเองกดดันตัวเองว่าแย่แล้วเลิกเลยไม่ไหวแล้วฉันทำไม่ได้ คุณแค่วันอีกวันหนึ่งคุณกลับมาทำต่อ นะครับ ผมพยายามทำแบบนี้เหมือนกัน ก็พยายามจะแบบไม่หยุดติดต่อนาน เพราะหยุดติดต่อนานเดี๋ยวมันจะไม่กลายเป็นนิสัยนะครับ 28 ให้เราทำพันธสัญญาบางอย่างที่จะหยุดนิสัยไม่ดีของเรา พันธสัญญาเช่น การประกาศให้เพื่อนทราบว่าเราจะไม่ทำอะไร ผมจะ เลิกสูบบุหรี่ พอคุณประกาศใน Facebook ตูมเนี่ย คุณจะรู้สึกผิดเลยเวลาคุณทำ มันผิดคำพูดแล้วมันอายอ่ะมันอายอ่ะเพราะคุณประกาศไปแล้วอ่ะว่าคุณจะไม่ทำ นะครับ หรือโดนลงโทษอะไรบางอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่าง ถ้าคุณสูบบุหรี่ปุ๊บมันจะต้องเกิดอะไรสักอย่างบอกว่าเฮ้ยถ้าเห็นเราสูบบุหรี่นะ ยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณอยากเลิกบุหรี่นะ พวกเธอ มาเอาเงินเราได้คนละ 2,000 เลย มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มไลน์เพื่อน 10 คนคุณจ่าย 20,000 เลย ถ้าเกิดเพื่อนเห็นคุณสูบบุหรี่อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ อย่างเงี้ยคุณจะเลิกสิ่งพวกนั้นได้ เพราะมันเกิดโทษทันที 29 นะครับ อยากประสบความสำเร็จให้เราเลือกสนามที่เหมาะกับตัวเราเอง อันนี้เป็นภาพรวมเนาะ คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเลือกที่ผิด คุณอยู่ที่ผิดต่อให้คุณมีนิสัย คุณทำความพยายามยังไงก็ตามอ่ะคุณก็สำเร็จยาก บางทีมันไม่ใช่อยู่ที่นิสัยอย่างเดียวนะ มันอยู่ที่สถานที่นั้นด้วย คุณเป็นคนขยันคุณทำอะไรทุกอย่างแต่คุณอยู่ที่ทำงานที่เขาไม่ต้องการ ความสามารถคุณเนี่ยมันก็เติบโตยากนะ 30 เลือกนิสัยที่เหมาะกับตัวเราทำให้นิสัยนั้นเกิดขึ้นได้ง่าย นิสัยจะเกิดขึ้นง่ายถ้าสอดคล้องกับทักษะที่เรามีโดยธรรมชาติ ผมก็ทำไม่ได้ทุกเรื่องนะครับ แต่ ผมยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะเรื่องกีฬาอย่างเงี้ย ผมชอบกีฬาที่มีการแข่งขันมากกว่ากีฬาที่อยู่กับตัวเอง ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่าไหนนะ เพราะนั้นวิ่งผมวิ่งมา 3-4 ปีมันก็ยังไม่ติด มันยังฝืนทุกครั้งเลย เพราะผมไม่ชอบ มันไม่เหมาะกับผม พิกเกิลบอลเล่นมาไม่ถึงปีเล่นทุกวัน เล่นทุกวัน เพราะนั้นนิสัยมันเกิดขึ้นง่ายครับ เพราะว่ามันสอดคล้องกับทักษะ ผมมีทักษะการ เล่นแร็กเก็ต มากกว่าทักษะการวิ่งอ่ะตรงๆเป็นแบบนั้น เพราะนั้นพอเราเล่นแล้ว มันทำได้ดีไง มันสนุกไง มันก็อยากทำต่อเนื่องใช่ไหมไอ้วิ่งอ่ะผมวิ่งยังไงมันก็ไม่ได้อ่ะ เพื่อน train แต่ผมไม่มีความอยากรู้ด้วยว่าแบบทักษะการวิ่งเป็นยังไง ไม่เคยคิดเลยนะว่าอยากจะไปเรียนกับโค้ชวิ่งอะไรเงี้ยไม่เลย เพราะว่ามันอาจจะไม่ match กับ ตัวผมก็ได้เนาะ แต่พิกเกิลบอลเนี่ยตั้งแต่ day one เลยนะ ผมเล่นแล้วสนุกปุ๊บผมให้โค้ชมาสอนเลย อารมณ์นั้นนะครับ 31 ถ้าหาสิ่งที่เหมาะกับตัวเราไม่ได้สร้างขึ้นมาครับ ไม่ได้แปลว่าต้องรอนะ สร้างสิ่งที่เหมาะกับตัวเราได้นะอันไหนนิสัยแบบไหนที่จะทำให้เรา ทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคุณมีเป้าก่อนว่าคุณอยากจะลดน้ำหนัก แต่วิธีการลดน้ำหนักมีเป็น 10 เป็นร้อยแล้วไม่จำเป็นว่าคุณต้องทำให้เหมือนกับเพื่อนคุณทำเพื่อนคุณทำแล้ว work ไม่ได้แปลว่ามันจะ work กับคุณ เพราะว่ามันอาจจะเหมาะนิสัยกับเพื่อน ไม่เหมาะกับเราคราวนี้บางทีก็สร้างได้นะวิธีการแต่คุณต้องรู้หลักการก่อนว่าลดน้ำหนักเนี่ยหลักการที่ถูกต้องคืออะไร เช่นออกกำลังกายคุณไปหาอันที่เหมาะกับคุณ เรื่องการกินอาหารคุณไปหาอันที่เหมาะคุณ ถ้าไม่หาไม่ได้ก็สร้างวิธีการของคุณขึ้นมา แต่มันก็ต้องเป็นตอบโจทย์นะ บอกวิธีการคือกินของหวานเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ตอบโจทย์ลดน้ำหนักแน่ๆเนาะ การนอนคุณหานิสัยเวลานอนให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณสร้างมันขึ้นมา 32 ครับ เราจะมีความพึงพอใจสูงถ้าเราท้าทายขีดความสามารถของตัวเราเอง ทำในสิ่งที่ต่ำกว่าความสามารถเรามันน่าเบื่อนะครับ น่าเบื่อ ลองขยับตัวเอง challenge ตัวเอง มนุษย์เรานะ เรามีความสามารถสูงครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถเขาเรียก hidden potential ศักยภาพในการทำหลาย ๆ อย่างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูครับ แล้วเราจะมีความสุข ถึงแม้จะทำไม่ได้ก็ตามนะ คือมันก้าวไปถึงจุดที่เราไม่เคยทำอ่ะ มันเหมือนคนวิ่งนะผมจำได้นะ เซนผมก็เคยเป็นนะบางส่วน คือเราเคยวิ่งได้ 5 โลอ่ะวันหนึ่งเราวิ่งได้ 6 โลเราดีใจเลย วันหนึ่งไป 10 โลแล้วดีใจ วันหนึ่ง15 โล 20 โล หลายคนวิ่งไปถึงมาราธอนเงี้ย นี่คือค่อยๆ แตะขีดความสามารถของตัวเรา 33 นะครับ อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่ขวางความสำเร็จของเราไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นความเบื่อหน่าย ล้มเหลวอ่ะมันเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณอยากสำเร็จอ่ะ แต่ปกติเนี่ยล้มเหลวแล้วคุณลุกขึ้นมาทำต่อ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 เดี๋ยวคุณก็สำเร็จ แต่อุปสรรคที่ขวางคือทำไปแล้วเบื่อแล้วเลิกครับ อันนี้อุปสรรคใหญ่เลย เพราะนั้นหาสิ่งที่คุณ enjoy ครับ ถ้าเกิดคุณไม่ enjoy โอกาสที่คุณจะไปถึงฝั่งยาก ผมถึงบอกว่าออกกำลังกายเลือกอันที่คุณสนุก กินวิธีการลดน้ำหนักเลือกวิธีที่คุณสนุก หรือไม่ทรมานคุณมาก ถ้าคุณฝืนมันตลอดลำบากนะครับ ผมไม่ได้บอกห้ามฝืนเลย บางทีก็ฝืน แต่ว่ามันจะมีไลฟ์สไตล์บางอย่าง บางคนก็แบบโหเข้มกับตัวเองซะสุดสุดโต่ง สุดโต่งทำได้พักเดียวเดี๋ยวก็ร่วงครับ แล้วเดี๋ยวเขาเรียกว่าโยโย่นะ กินเขานี่กินหนักเลย เพราะว่าไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรเงี้ย คือคุณลองดูนะครับมันความเบื่อหน่ายมันทำให้คุณล้มเลิก 34 ครับ เมื่อเรามีนิสัยใด ๆ แล้วเนี่ย ความพึงพอใจในการทำสิ่งนั้นจะลดลง ความเบื่อหน่ายอาจจะเกิดขึ้น คือพอคุณทำได้แล้วเนี่ย ใหม่ๆ คุณจะ challenge เนี่ย เอาวิ่งนะ ยกตัวอย่างคุณจะวิ่งได้แบบยังไงวิ่งยังไงนู่นนี่สนุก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 สักพักหนึ่งคุณอาจจะเริ่มเบื่อ เพราะว่ามันไม่มีอะไร challenge คุณแล้ว ระวังเรื่องนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าด้านข้อเสียเปรียบของนิสัยเหมือนกันนะมนุษย์เรามันก็เบื่อเบื่อสิ่งที่เกิดซ้ำๆบางทีคุณต้อง challenge ตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น35ครับ บางทีการทำอะไรทั้งๆที่ไม่สนุกก็สร้างความแตกต่างได้ เมื่อกี้ผมเน้นว่าเราควรจะทำในสิ่งที่สนุกตอบโจทย์ ถ้าเราอยากสร้างนิสัยจำได้ไหม แต่ก็อย่าจำกัดตัวเองว่าชีวิตฉันจะเลือกเฉพาะสนุกเท่านั้น ลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งตอนแรกๆอาจจะไม่สนุก แต่ว่ามันเกิดความแตกต่าง บางทีคุณอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันมีความ แตกต่างที่คุณ โหยหาอยู่ ในบางเรื่อง บางทีวิธีการออกกำลังกายบางอย่างที่คุณไม่เคยออกคุณลองออกดู อาจจะยังไม่สนุก แต่มันอาจจะช่วยคุณได้เยอะ ไปฟิตเนสอาจจะไม่สนุก แต่มันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงขึ้น มันสร้างความแตกต่างได้เหมือนกันนะครับ อย่าไปต้องจำกัดตัวเองว่าฉันเฉพาะสนุกเท่านั้นนะ36 ครับ ข้อเสียของนิสัยคือการทำให้เรามองข้ามความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆได้ คือพอมันเป็นนิสัยแล้วมันเป็น auto mode ไง อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะ ผมพูดถึงวิ่งนะ เขาถึงบอกว่าถ้าฝึกวิ่งแต่แรกอาจจะดี เพราะว่าคุณจะลงเท้านู่นนี่นั่นถูก ถ้ามันกลายเป็นนิสัยแล้วอะ คุณวางเท้าผิด คุณจะวางเท้าผิดแบบนั้นนะ ผมเล่นพิกเกิลบอลเนี่ย ผมถึงเริ่มต้นจากการให้โค้ชมาสอนเนี่ยหลังจากเล่นแบบสักประมาณไม่กี่ครั้งนะครับ เดือนหนึ่งได้มั้ง รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกก็อยากจะจริงจังกับกีฬานี้ แต่ว่าผมรู้เลยถ้าผมเล่นเองนะ ผมก็จะติดท่าที่ผิดๆไป เพราะว่าผมไม่รู้ไงให้โค้ชมาสอนท่าเลย ว่าตีแบบไหนถึงถูก หลังจากนั้นเนี่ยท่าเราจะติด เพราะมันจะเป็นท่าที่ถูกต้อง ไม่งั้นเนี่ยมันจะติดเราไปนะ ความผิดพลาดพวกนั้นนะ37นะครับ ถ้าเรายึดติดกับอัตลักษณ์เรื่องใดมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งก้าวหน้ายากขึ้นเท่านั้น ความหมายคืออย่างนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณ เป็นนักวิ่งเท่านั้นเนี่ย คุณจะก้าวหน้าได้เรื่องอื่นได้ยากมาก เพราะว่าอัตลักษณ์มันคือคุณเป็นนักวิ่ง คุณจะตีแบดได้เก่งได้ยากละเพราะนักวิ่งเขาไม่ตีแบด การเปลี่ยนอัตลักษณ์จำได้ไหมครับ เมื่อวานเป็นสิ่งสำคัญนะ คือถ้าเกิดคุณอยากวิ่งทุกวัน คุณต้องคิดว่าตัวเป็นนักวิ่ง คุณถึงจะวิ่งได้ทุกวัน แต่ dark side คือมันจะทำให้ เราถ้าเรายึดติดกับเรื่องนี้มากเนี่ย การพัฒนาด้านอื่นจะทำได้ลำบาก เราจะยึดติด หรือยิ่งแย่ไปกว่านั้นนะ ถ้าอัตลักษณ์คือคุณบอกว่าคุณเป็นคนล้มเหลว อันนี้คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าคุณจะเชื่อในอัตลักษณ์ของคุณว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ก็อย่าไปติดอัตลักษณ์แบบนั้นนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ดีเนาะ ถ้าใครแบบไม่อยากอ่านเล่มแบบ โอ้โห ดูหลายร้อยหน้าเลยเว้ย ยาก อ่านแนวการ์ตูนสบายๆ เล่มนี้ตอบโจทย์ Atomic Habits ฉบับการ์ตูนญี่ปุ่น คนเขียนคือคุณเจมส์เคลียร์นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.